ມື້ນີ້ເຮົາຊິຂຶ້ນປະຕູໄຊ อี พี สอง เฮามาเฮ็ด challenge เห็นขึ้นประตูไซ ให้เฮามาเซลฟี่ยังไงเล่า รอท่าเอากามาก่อน มา มาเริ่มเลย แต่นี่มันจะมีไฟนะฮะ มากันกันเลย น้องอนิวนะฮะ แต่นี่น้องอนิว
เก่งเลยออกนิ้วน่ะ เก่งเก่งเก่งออกนิ้วขึ้นไปกับมูไปออกนิ้ว
สันเรียกกะเก่งไง
เก่งเนาะ
แบบนี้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 
เก่งไปขึ้นอะไร
โว้ วันตอนนี้เราจะไม่กลัวตก นี่ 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 สั้นสอง เก่งได้ เก่งได้
หาแม่ก่อน หาแม่น้อยก่อนหาแม่น้อยกันเนาะ หาแม่น้อยครับน้ำท่วม
น้ำ
พระเจ้ากำลังเฮ็ด
อันนี้
พระเจ้ากำลังเฮ็ดประตูไซ
น้ำน้ำท่วมเวียงจันทน์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก
มาแม่กัน
โอ้ การก่อสร้างอนุสาวรีย์ ที่ของ และประตูไซของประเทศลาว
เด้ คนไปเบิ่งน้ำท่วม น้ำท่วมเวียง
นะ น้ำท่วมในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก ธงให้หินเสียงขวามมันเกิด ดี ธงให้หินเสียงขวามมันเกิด
เฮ้ย
มันเกิด
อันนี้มาเบิ่ง
แต่ก่อนประวัติ ครูบาใส่บาตร เขาเต้น อยู่บุญทัดหลวงค่อยก็เคยเที่ยวแต่นี่ค่อย ค่อยอยู่ตรงไหน ขึ้นบ่ ขึ้น ผมเพราะผมก็พูดภาษาไทยได้นะคะ ลูกเห็นฟ้าหอคำค่อยเห็นฟ้าหอคำอยู่นั่นเด้เฮ้ยค่อยเห็นฟ้าหอคำอยู่หั่นโคตรจะสูงเบยนี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อให้ผมหน่อยเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ก่อนใครอีก